มาริน
อ่ะน้องช่วย ให้มารินช่วยด้วย
ให้ให้มารินใส่หูสิงโตก่อนได้ไหมเนาะ
มารินช่วยถือหาง
เออเออมังกรก็ได้
มารินช่วยถือหาง มารินช่วยถือหางไว้นะ
อ่ะมารินต้องเดินตามพี่คิรินนะคะ
โอเค เดินตามพี่คีรินด้วย ถือหางแล้วเดินตามพี่คีรินด้วย
เดี๋ยวหางขาด
เดินตามเลยเดินตามพี่คีรินไปเลย เดี๋ยวเดินไปทางเดียวกันครับไปทางเดียวกันไปทางเดียวกัน เดี๋ยวมังกรเกาะ
สอนด้วยดิสอนน้องด้วยจับตรงไหนพี่ลิน จับตรงไหน เออ แล้วเอามือกระพริบปากยังไง สอนน้องหน่อย
เอามือพลิก
ทำยังไง เออ โอเคไหมอ่ะอ่ะให้น้องใส่อ่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ยิ้มหน่อยมาคินยิ้มหน่อยยิ้ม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  อ่ะยิ้มยิ้มหน่อยครับอ่ะยิ้มยิ้มหน่อยครับยิ้มยิ้มหน่อยครับยิ้มยิ้มหน่อยครับอ่า
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through.